อยู่สวนลุมค่ะ วันนี้เรามาเดินเล่นกันแล้วก็
เราจะไปเดินเล่นที่สะพานเขียวนะครับ ที่เขาบอกว่ามันเป็นสะพานที่บรรยากาศเหมือนประเทศญี่ปุ่นนะ
จะไปถ่ายรูป
สะพานแห่งนี้นะครับ มันเชื่อมต่อระหว่างสวนลุมนะครับ ถึงสวนเบญจกิตินะครับ ซึ่งมันเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ทั้งสองแห่งของกรุงเทพมหานครของเรานะครับ
สวนเบญจอะไรนะคะ
สวนเบญจกิติ
สวนเบญจกิติหนูก็ไม่เคยไป
อืม
เราจะไปกันครั้งแรก
โอเค งั้นเดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ
Oh yeah.
การไปสะพานเขียวจากสวนลุมพินีนะครับ เราต้องออกประตูด้านถนนวิทยุ ซึ่งมีจุดสังเกตคือโรงเรียนสวนลุมพินีนั่นเองครับ
ถึงสะพานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสะพานนั้นนะคะ สะพานสีเขียว เขาเรียกสะพานเขียวเหรอ เราร้อนมาก
ทุกคนครับ สะพานเขียวแห่งนี้นะครับ มีความยาว หนึ่งพันสามร้อย เมตร และเพิ่งได้รับการปรับปรุงจากกรุงเทพมหานคร เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ
ทางยาวมากเลย บรรยากาศดีด้วย
ดี
บรรยากาศดีแดดเปรี้ยง สบายนะคะ
ก็เดินสบายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแนะนำก็คือให้มาช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆนะครับ มันน่าจะร่มกว่านี้
ไม่ จริงๆ หนูจะบอกว่ามากลางกลางแดดเนี่ยแหละ แสงดี
คือ
ทนร้อนนิดหน่อย
คือไม่เหมาะกับพี่ไง คือถามสักคำอายุเท่าไหร่ ให้มาเดินตากแดด
อายุเป็นเพียงตัวเลข
เหรอ
พอแตะเลขสามปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปจำมันอีกต่อไป
<laughs>
พี่ Od Nun
สำหรับการเดินทางมาสะพานเขียวของเราในวันนี้นะครับ เราก็ขึ้น bts ลงสถานีศาลาแดง หรือถ้าใครสะดวกรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ก็มาลงที่สถานีสีลมก็ได้นะครับ แล้วก็เดินผ่านสวนลุมพินีตามที่เราเดินมากันตอนต้นคลิปได้เลยครับ
พื้นที่ข้างหลังนี้นะคะ คือโครงการสวนเบญจกิตินะคะกำลังก่อสร้างอยู่เฟสที่สอง
เขาบอกว่าโครงการนี้สวยมากนะครับ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโครงการนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราก็จะมาอีกรอบนึงนะ
เย่ตอนนี้ภารกิจสำเร็จแล้ว เราเดินจากสวนลุม
สวนลุม
เดินขึ้นสะพานเขียวมาจนถึงสวนสวนเบญ
เบญจกิติ
ใช่แต่ภารกิจสิ้นสุดแล้ว
ใช่ เพราะว่าแดดร้อนจัดมากเลยนะครับ
เพราะว่า
แล้วก็สวนเบญจกิติเนี่ย ลึกจัดเลย
ขอโทษที่หมดแรงก่อน
คือจะบอกว่าสะพานเขียวเนี่ยไกลมากนะครับ ท่ามกลางแดดที่ร้อนเปรี้ยงเนี่ย สิ่งที่เราพลาดก็คือเราไม่มีน้ำมา
หมดแรงแล้ว
ใช่ หมดแรงแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยกันเนาะ
เดี๋ยวคราวหน้าเราแวะมาใหม่
ก็ฝากช่องเราไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกันไว้เนาะ คลิปนี้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ